ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่ลีค่ะ วันนี้นะคะลีจะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารที่ทำมาจากสิ่งนี้ค่ะ ค่ะและสำหรับวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี นี่ค่ะ เนื้อปลาดุกนะคะลีก็จะซื้อที่เขาหั่นเป็นชิ้นสำเร็จรูปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะลีก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่ถ้วยไว้รอแบบนี้ เพื่อรอที่จะไปทอดกรอบค่ะ แล้วก็มีใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราเนี่ยลีก็เด็ดล้างทำความสะอาดผึ่งไว้ในตะกร้า เราจะเอาใบกะเพราอะค่ะไปทอดกรอบแล้วก็โรยบนหน้าของผัดพริกแกงอีกทีหนึ่งนะคะ น้ำพริกแกงสำเร็จรูปค่ะ ค่ะ และสำหรับเมนูปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงของเรานะคะ ก็จะเป็นได้ทั้งเมนูที่เป็นกับข้าว หรือว่าเป็นเมนูกับแกล้มสำหรับคุณพ่อบ้านก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวลีจะพาทุกคนไปทำพร้อมๆกันนะคะว่าวิธีการทำปลาดุกเวลาผัดเนี่ยทำอย่างไรให้เนื้อปลาดุกยังมีความกรอบอยู่ลีมีเคล็ดลับมาบอกในคลิปนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมพร้อมๆกันเนี่ยลีอยากจะขอฝากให้ทุกๆท่านช่วยกด Subscribe ให้ลีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ลีด้วยนะคะค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงกันค่ะ เปิดแก๊สตั้งกระทะนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันที่ใช้เนี่ยใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะทุกคน เพราะว่า น้ำมันพืชเนี่ยเวลาที่เราทอดอะไรก็ตามเนี่ยมันจะช่วยให้ สิ่งนั้นเนี่ยกรอบ น้ำมันแต่ละชนิดก็จะมีจุดเดือดที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะทอดอะไรก็ตามอย่างเช่นเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นปลาไก่ หรือว่าหมูที่ต้องการความกรอบนะคะ เราจะต้องใช้เป็นน้ำมันพืช ส่วนน้ำมันที่ได้จากไขมันสัตว์นะคะ ก็จะเอาไว้ทำเมนูที่เกี่ยวกับผัดต่างๆ อย่างเช่นทำข้าวผัดหรือว่าผัดผักอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าจะเป็นการทอดกรอบแล้วลีแนะนำให้ใช้น้ำมันพืชจะดีกว่าค่ะ ต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะทุกคนแล้วค่อยใส่เนื้อปลาลงไป ถ้าเราใส่โดยที่น้ำมันยังไม่ร้อนเนี่ยจะทำให้เนื้อปลาติดกระทะได้ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีความเดือดของน้ำมันนะคะ ก็จะมีฟองแบบลอยๆขึ้นมาลักษณะนี้ค่ะ ก็ใส่ปลาลงไปได้เลย ใส่ทีละชิ้นนะคะ ระหว่างนี้เราอย่าเพิ่งกลับปลานะคะ รอให้อีกด้านหนึ่งสุกก่อนแล้วเราค่อยพลิกขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดเรากลับช่วงนี้แล้วเนี่ยจะทำให้เนื้อปลาติดกระทะแล้วก็เนื้อปลาเนี่ยจะไม่เป็นชิ้นเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเสียงน้ำมันเริ่มเงียบลงแบบนี้นะคะ โดยที่น้ำมันเนี่ยมันไม่กระเด็นออกมา เดี๋ยวเรา มาค่อยๆกลับเนื้อปลากันนะคะ ค่อยๆนะคะ ตอนนี้ปลาก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ ค่อยๆกลับด้านค่ะ ยังมีการกระเด็นอยู่นะคะ ชิ้นขอบๆนี้อาจจะยังใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็กลับชิ้นที่มันอยู่ตรงกลางกระทะก่อน อันนี้แสดงให้เห็นถึงการที่น้ำมันไม่ทั่วถึงค่ะทุกคน คือชิ้นนี้นี่ ไม่เป็นชิ้นละ เริ่มติดกระทะแล้วเริ่มแตกออกจากกันละ เราก็แยกไว้ก็ได้ บางทีกระทะของเราอาจจะใบเล็กไปนะคะ เดี๋ยวเราแยกชิ้นที่น้ำมันไม่ถึงอะค่ะ ออกมาก็ แยกกันดีกว่า ไม่งั้นจะพากัน แตกไปหมด ค่ะทุกคน พอน้ำมันเนี่ยนิ่งแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เนื้อปลาเนี่ยจะลอยขึ้นมาบนน้ำมันแบบนี้ แสดงว่าเริ่มใช้ได้แล้วนะคะ พอถึงขั้นตอนนี้ให้เราเปิดไฟแรงสุดเลยค่ะ เพื่อ ไล่น้ำมันที่อยู่ในเนื้อปลาค่ะออก เวลาเราทอดเสร็จแล้ว เนื้อปลาจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ เนื้อปลาก็จะสีเข้มขึ้นนะคะ สีเข้มแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ ก็พร้อมค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อปลาจะมีความกรอบมาก ตอนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ ว่าเนื้อปลาเนี่ยจะอมน้ำมัน เพราะว่าเราได้เปิดไฟแรงเพื่อไล่น้ำมันที่อยู่ในเนื้อปลาเนี่ยออกเรียบร้อยแล้วค่ะ พอถึงขั้นตอนนี้ลีจะทิ้งให้เนื้อปลาเนี่ยเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาผัด ถ้าสมมติเราผัดตอนนี้เลยโดยที่ยังไม่รอให้เขาเย็นก่อนเนี่ย มันจะทำให้เนื้อปลานิ่มนะคะทุกคน นี่คือเคล็ดลับค่ะ ในระหว่างที่เรารอเนื้อปลาให้เย็นนะคะ เราก็จะมาทอดใบกะเพราไว้รอก่อน ก็เหมือนเดิมนะคะ เปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อนเลยค่ะ น้ำมันที่เราทอดปลาเมื่อสักครู่นี้ค่ะใช้ได้เลย เปิดแก๊สโดยที่ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เพราะว่าเขายังมีความร้อนอยู่ค่ะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยจ้ะ เสียงจะดังนิดนึงนะคะ พอเสียงน้ำมันเริ่มเงียบสงบลงแบบนี้ แล้วก็ใบกะเพราก็ลอยมาบนน้ำมันแบบนี้เหมือนปลาที่เราทอดเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ เราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เร่งไฟให้แรงสุดเพื่อไล่น้ำมันค่ะ ตอนนี้ก็หมั่นพลิกไปพลิกมาหน่อยนะคะ ใบกะเพราจะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ เสียงนิ่งเงียบสนิทแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักขึ้นมาพัก ออกจากน้ำมันได้เลยค่ะ นี่นะคะ ใบกะเพราทอดกรอบของเราก็จะมีความกรอบมาก นี่จะใส่ใบกะเพรา ลงไปบนกระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะ เพื่อช่วยให้เขาดูดซับน้ำมันออกจากใบกะเพราค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปลาทอดกรอบของเราก็เย็นแล้วนะคะ เราก็ต้องกระทะแล้วก็เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ พอถึงขั้นตอนผัดนะคะ ลีจะใช้เป็นน้ำมันหมูค่ะ ใส่ไปพอประมาณนะคะ ไม่ต้องมาก ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ เพิ่มความหอม น้ำพริกแกง ปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสเล็กน้อยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ซอสถั่วเหลืองเล็กน้อยค่ะ เนื้อปลาค่ะใส่ไปเลย ผัดเร็วๆนะคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนู ปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกง เดี๋ยวเราจะเอาใบกะเพราที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะมาโรยหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็โรยหน้าด้วยใบกะเพราทอดกรอบที่เราทอดมาแล้วนะคะ ชอบมากใส่มากได้เลยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ลีฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลีด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะคะทุกคน คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรต้องคอยติดตามไว้นะคะ วันนี้ลีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ